สวัสดีนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ด ซึ่งวันนี้กับในช่วงเวลาเช้าตรู่เหมือนเช่นเคย เราก็มีนัดกันกับโปรแกรมการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และสำหรับเกมสองคู่ที่ผมมาได้เลือกวิเคราะห์มาฝากกันในวันนี้ ก็จะเป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่กำลังขับเคี่ยวกันแบบเข้มข้นในทีมหัวตารางครับ หลังจากที่จ่าฝูงอย่างหงส์แดงลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะสะดุดจากในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา และสำหรับโปรแกรมในวันนี้ก็จะเป็นเกมที่ทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จะต้องยกพลไปเยือนทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ และอีกหนึ่งเกมครับก็จะเป็นการเจอกันระหว่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางฝั่งของทัพสาริกาดงนิวคาสเซิล ซึ่งในส่วนของสถิติผลงานของทั้งสองคู่จะมีแนวทางที่น่าจะออกไปในทิศทางไหนกันบ้างนั้น เราก็มาติดตามกันไปพร้อมๆกันเลยครับ และสำหรับพี่ๆท่านใดที่รับชมรับฟังอยู่แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรา ในตอนนี้เพื่อเป็นการกระตุ้นอัลกอริทึม ผมก็อยากจะขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของศุภชัย บอลเด็ดกันด้วยนะครับ และในตอนนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราก็ไปดูกันที่เกมคู่แรกกันก่อนเลยครับ เกมคู่แรกเราก็จะไปดูกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกคู่หัวค่ำที่จะลงสนามกันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งตามเวลาในบ้านเรานะครับ โดยที่ในเกมนี้ทีมที่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอย่างทางฝั่งของทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็จะเปิดสนาม King Power Stadium รับการมาเยือนของรองจ่าฝูงอย่างทัพปืนใหญ่อาร์เซนอล โดยที่เรทราคาแฮนดิแคปไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็ยังคงยกให้ทางฝั่งทีมเยือนเหนือกว่าทางฝั่งเจ้าบ้านอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ซึ่งจากเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียที่เปิดมาแบบนี้ แล้วถ้าหากว่าเรามาลองดูผลงานในการเก็บกินราคาแฮนดิแคปเอเชียย้อนหลังของทั้งสองทีมก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวครับ เพราะจากสถิติที่ออกมาจากเกมทั้งสองทีมเคยลงสนามในทุกรายการแล้วเรทก็เปิดมาให้อยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า นั้น จากผลงานเก่าๆทางฝั่งของเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอาร์เซนอลในเกมที่พวกเขาถูกมองว่าเหนือกว่าทางฝั่งคู่แข่งอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า นั้น สถิติผลงานเก่าๆที่พวกเขาทำได้ทางฝั่งของทีมเยือนก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะไปลองย้อนดูผลงานในเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีก ผลงานที่ออกมาก็กลายเป็นทางฝั่งของทีมเยือนอาร์เซนอลที่พวกเขาก็เป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่าอย่างชัดเจนครับ เพราะจากเกมที่พวกเขาเคยลงสนามทั้งหมด ทางฝั่งของทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ยังเคยทำผลงานกินราคาทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้แล้วถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราจะมาเทียบกับทางฝั่งเจ้าบ้านแล้ว ผลงานของทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ก็กลับทำกำไรให้กับนักลงทุนมาได้เพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แล้วถ้าเราจะมาดูจากอันดับตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกสถานการณ์ของทางฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้ก็กำลังอยู่ในช่วงที่วิกฤต เพราะในตอนนี้ครับนอกจากที่ผลงานในเกมพรีเมียร์ลีกพวกเขาจะแพ้มาถึง สี่ เกมจาก ห้า เกมหลังแล้ว ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ก็ยังคงรั้งอยู่ถึงอันดับที่ สิบแปด ของตาราง โดยก็มีคะแนนตามหลังทีมที่อยู่ในโซนปลอดภัยอย่างวูล์ฟแฮมป์ตันอยู่ถึง สอง คะแนนเลยครับ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลในตอนนี้พวกเขาก็มีความหวังขึ้นมาอีกเล็กน้อย หลังจากที่จ่าฝูงอย่างหงแดงลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะสะดุดเจ๊าในเกมที่บุกไปเยือนทางฝั่งของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมาในช่วงกลางสัปดาห์ ก็เลยทำให้ในตอนนี้ครับทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็มีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลอยู่เพียงแค่ เจ็ด คะแนน แล้วถ้าหากพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ในเกมนัดนี้ ก็จะทำให้คะแนนของอาร์เซนอลไล่จี้จ่าฝูงไปเหลืออยู่เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้น แล้วถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในช่วง สิบ เกมนะครับ ผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลมองยังไงพวกเขาก็ยังคงมีผลงานที่เหนือกว่าทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้อยู่หลายช่วงตัว เพราะจากสถิติผลงานในการเจอกัน ทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ยังเคยเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้มาได้ถึง เจ็ด เกม และพวกเขาก็เคยแพ้กับทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ไปอีก สอง เกมเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นครับ ผลงานในการเจอกันใน ห้า ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้ทุกเกม โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดที่คู่เจอกัน ทางฝั่งของอาร์เซนอลก็ยังเป็นฝ่ายเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปที่สกอร์ สี่ ประตูต่อ สอง ซึ่งถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในช่วง ห้า เกมของเลสเตอร์ซิตี้ในทุกรายการ ผลงานที่พวกเขาทำได้ก็มีเกมที่เก็บชนะมาได้เพียงแค่นัดเดียว จากเกมที่บุกไปพลิกล็อกเอาชนะไก่เดือยทองสเปอร์มาถึงถิ่นที่สกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ ส่วนในผลงานที่เหลือทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ก็แพ้ไปทั้ง สี่ เกม โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ก็เพิ่งจะบุกไปแพ้กับทางฝั่งของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาในเกม เอฟ เอ คัพที่สกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทัพปืนใหญ่ในตอนนี้ แม้ว่าผลงานในช่วง ห้า เกมของอาร์เซนอลนั้น พวกเขาก็อาจจะทำได้ดีกว่าทางฝั่งของเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับ แต่ถ้าว่าผลงานในเกมนัดล่าสุด ทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็ดันจะเพิ่งบุกไปแพ้กับทางฝั่งของนิวคาสเซิลแล้วก็ทำให้พวกเขาตกรอบรองชนะเลิศในเกมคาราบาวคัพไปแบบน่าเสียดายสุด แต่ทว่าผลงานในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับ ผลงานของทางฝั่งทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลพวกเขาก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปหมาดๆถึงสกอร์ ห้า ประตูต่อหนึ่ง เราขยับมาดูทางด้านความพร้อมสิบเอ็ดตัวจริงของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งของเจ้าถิ่นทัพจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้พวกเขาก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านแมตต์เฮอร์มันเซน ปราการหลังสีลายในเกมนัดนี้ก็จะมีทั้งเจมส์จัสติน วอลฟาร์ด คาเลบโอโคลี และวิกเตอร์คริสเตนเซน คู่กองกลางครับทางฝั่งเจ้าบ้านก็จะเลือกใช้ทางด้านวิลเฟรดเอนิดียืนคู่กับบูบาการีซูมาเร่ ส่วนสามประสานแนวรุกตัวปั้นเกมในนัดนี้ทางฝั่งของเจ้าถิ่นก็จะเลือกใช้ทางด้านบ๊อบบี้เดอโคโดบาลีด บิลานเอลคานุสและทางด้านจอร์แดนอายู ส่วนหน้าเป้าครับในเกมนัดนี้ ศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างเจมี่วาร์ดี้ก็จะได้โอกาสลงสนามออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริง ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ ในเกมนัดนี้ก็ถือว่าพวกเขาจะปรับทัพใหญ่อยู่พอสมควรโดยในระบบที่เลือกมาก็ยังคงเป็นระบบ สี่ สาม สาม โดยในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับดาบิดรายาก็จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเช่นเคย แผงหลังสี่ตัวครับในนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วยยูเรียนทิมเบอร์ วิลเลียมซาลิบา กาเบรียลมากาเยสและไมเลสลูอิสเคลลี่ สามแดนกลางในเกมนัดนี้ก็ยังคงเป็นชุดใหญ่ครับนำทัพมาโดยทางด้านมาตินโอเดการ์ด โทมัสปาเตและดีแคนไรท์ ส่วนสามตัวบนในเกมนัดนี้ก็จะมีการ rotation ครับโดยทางฝั่งของมิเกลอาร์เตต้าก็จะเลือกใช้ทางด้านอีธานเอ็นวาเนรีเรนโดทอสซาและราฮิมเซอร์ลิง แล้วถ้าเราจะมาดูจากกระแสในราคาแฮนดิแคปเอเชียในตอนนี้ก็ยังคงไม่มีการขยับปรับตัวไปทางไหนเลยนะครับโดยที่ราคาออกมาก็ยังคงยกให้ทางฝั่งทีมเยือนเหนือกว่าอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูจากกระแสทั้งแฮนดิแคปเอเชียและกระแสต่างประเทศ กระแสที่ออกมาในตอนนี้ก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้มากกว่า ซึ่งถ้าเราจะมาดูจากสถานการณ์ของทั้งสองทีมในตอนนี้พวกเขาก็ต่างต้องการสามคะแนนด้วยกันทั้งคู่ แต่ถ้าหากจะให้ดูฟอร์มแล้วทางฝั่งของทีมเยือนทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลมองยังไงฟอร์มก็ยังดูดีมีอนาคตมากกว่านะครับ แถมในเกมที่ทางฝั่งเจ้าบ้านในช่วงหลังๆที่พวกเขาถูกมองว่าเป็นรองอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า ทีไร ผลสกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้ก็มักจะโดนคู่แข่งยิงผ่านราคากำแพงไม้กั้นมาตลอด และถึงแม้ว่าปัจจัยในกระแสต่างประเทศก็จะได้มีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของด้านเจ้าบ้านก็ตาม แต่ถ้าหากจะให้มองจากความเป็นจริงแล้วโอกาสที่เจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้จะโดนถลุงประตูในรังของตัวเองนั้นก็มีโอกาสที่สูงเลยทีเดียวครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่ทัพปืนใหญ่ยิงใส่ไม่ยั้ง คู่ที่สองเราก็จะไปอยู่กันที่สนามอิติฮัดในเมืองแมนเชสเตอร์นะครับโดยที่ในเกมนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะต้องรับการมาเยือนของทัพสาริกาดงนิวคาสเซิล และกับราคาแฮนดิแคปไม่กั้นก่อนเกมที่ให้มาในคู่นี้ก็ยังยกให้ทางฝั่งเจ้าบ้านเหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่ที่ราคาหนึ่งช่วงตัว แล้วถ้าเราจะมาดูจากอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมในตอนนี้ ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็มีอันดับตารางคะแนนที่เหนือกว่าทางฝั่งทีมเยือนอยู่เพียงแค่อันดับเดียว แต่ทั้งสองทีมในตอนนี้ก็ยังมีคะแนนเท่ากันนะครับ โดยทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ ห้า ของตาราง ส่วนทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลก็เก็บมาได้ทั้งหมด สี่สิบเอ็ด คะแนน แต่ประตูได้เสียด้อยกว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าบ้าน ก็เลยทำให้ในตอนนี้ทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็ยังคงรั้งอยู่อันดับที่ หก ของตาราง แล้วถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ในตอนนี้ ก็ต้องยอมรับครับว่าสภาพผลงานของพวกเขาก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ เพราะจาก ห้า เกมหลังสุด ถึงแม้แมนเชสเตอร์ซิตี้จะเก็บชัยชนะมาได้ถึง สาม เกม แต่ถ้าหากว่าเราจะมาเจาะดูผลงานใน สาม เกมหลัง ทางฝั่งของเจ้าบ้านก็เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ สอง เกม และพวกเขาก็ยังแพ้ไปอีก หนึ่ง เกม แต่ถ้าหากว่าเราจะมาเจาะเฉพาะดูผลงานในเกมที่เล่นในรังแล้ว ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ จาก ห้า เกมหลังสุด แต่ทว่าสำหรับผลงานในเกมนัดล่าสุดนะครับ พวกเขาก็กลับพลาดท่า เปิดบ้านแพ้กับทางฝั่งของทัพราชาชุดขาวเรอัลมาดริดมาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพลย์ออฟในนัดแรกที่สกอร์ สาม ประตูต่อ สอง ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลครับ แม้ว่าผลงานในช่วง ห้า เกม พวกเขาก็จะเก็บชัยชนะมาได้ สาม เกม แล้วก็แพ้ไป สอง เกมเท่ากันกับทางฝั่งเจ้าบ้าน แต่ถ้าหากว่าเราจะมาดูผลงานในช่วงนี้ ผลงานใน สาม เกมหลังสุดนิวคาสเซิลก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สอง เกม แล้วก็มีเกมที่แพ้ให้กับทางฝั่งของเจ้าสัวน้อยฟูแล่มไปเพียงแค่นัดเดียว โดยที่ผลงานใน สอง เกมหลังสุดนิวคาสเซิลก็ยังสามารถเปิดบ้านเขี่ยทางฝั่งของทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลตกรอบรองชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพไปที่สกอร์ สองประตูศูนย์ ก่อนที่ในเกมนัดล่าสุดครับ พวกเขาก็จะยังสามารถบุกเอาชนะเบอร์มิงแฮมซิตี้มาในเกม เอฟ เอ คัพที่สกอร์ สาม ประตูต่อ สอง แล้วถ้าเราจะมาดูจากสถิติผลงาน Head to Head ในการเจอกันของทั้งสองทีมในช่วงตลอด สิบ เกมที่ผ่านมา ผลงานที่ทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้ ก็ดูเหมือนว่าพวกเขาก็จะเป็นของแสลงของทางฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลเลยนะครับ เพราะถ้าเราจะมาดูจากผลงานในการเจอกันในครั้งที่ผ่านๆมา สิบ ครั้งหลังสุดนิวคาสเซิลก็ยังเคยเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นครับ ส่วนในผลงานที่เหลือแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเคยเอาชนะนิวคาสเซิลไปได้ถึง เจ็ด เกม และทั้งสองทีมก็ยังมีเกมที่เจ๊ากันไปอีก สอง เกมด้วยกัน โดยที่ผลงานในเกมนัดล่าสุดทั้งคู่เจอกัน ทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็จะทำได้เพียงแค่เปิดบ้านเจ๊าให้กับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปที่สกอร์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เราสลับมาดูการคาดการณ์ line up สิบตัวจริงของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าบ้านทัพเรือใบสีฟ้า พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ ส อง สาม หนึ่ง โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูครับก็จะออกสตาร์ทโดยทางด้านเอเดอร์สัน ปราการหลังสี่ตัวในนัดนี้พวกเขาก็จะเลือกใช้งานทางด้านมาทิอุส นูเนส จอห์น สโตน นาธาน อาเก้ และยอสโก กวาดิโอน ส่วนคู่มิดฟิลด์ตัวคุมจังหวะในนัดนี้ครับทางฝั่งเจ้าบ้านก็จะคงเลือกใช้งานทางด้าน เบร์นาโด ซินวา ยืนคู่กับมาเตโอ โควาซิส สามแนวรุกก็จะมีทั้งซาวินโย โมมาอามุตและฟิลโฟเดน ส่วนหน้าเป้าในเกมนัดนี้ครับเออร์ลิง เบลฮาลันก็จะได้โอกาสลงสนามออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริง ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะจัดทัพมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูก็จะเป็นทางด้านมาตินดูบราฟกา ปราการหลังสีลายในนัดนี้ก็จะประกอบไปด้วย คีแรนทิปเปีย ฟาเบียนแชร์ แดนเบิร์นและลูอิสฮอล สามด้านกลางครับทางฝั่งทัพสาลิกาดงในเกมนัดนี้ก็จะเลือกใช้งานทางด้านบรูโน่ กิมาไล ซานโด โตนาลีและโจวิลล็อกส่วนสามประสานตัวอันตรายของทางฝั่งทีมเยือนในนัดนี้ที่ต้องระวังเป็นพิเศษครับก็จะมีทั้งจาคอบ เมอร์ฟี่ แอนโทนี กอร์ดอนและอเล็กซานเดอร์ อิซัก เราสลับมาดูในเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียของเกมคู่นี้กันต่อนะครับซึ่งณเวลานี้จากเรทราคาแฮนดิแคปเอเชียในเรทแรกที่ให้มาอยู่ที่ราคาหนึ่งลูกนั้นแต่ตอนนี้ครับราคาก็ได้มีการขยับปรับไหลปรับแรงมามากครับโดยในตอนนี้ก็เหลืออยู่เพียงแค่ราคา ศูนย์จุดห้า แต่ถ้าเราจะสังเกตอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำในตอนนี้เชื่อหรือไม่ครับแม้ว่าราคาจะได้มีการปรับตัวลงมาแล้ว อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำของทั้งสองทีมก็ยังมีอัตราการจ่ายที่แทบจะเท่ากันเลยทีเดียว แถมยังไม่พอครับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศก็ยังคงมีการเอ็นเอียงไปทางฝั่งของทางด้านทีมเยือนอยู่แทบทุกสำนักอีก และจากปัจจัยที่ออกมาก็น่าจะมาจากผลงานของทั้งสองทีมที่ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลก็จะมีความมั่นใจมากกว่าทางฝั่งของทัพเรือใบสีฟ้าเพราะจากเกมที่พวกเขาเพิ่งเปิดบ้านตบทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลตกรอบรองชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพมา มันก็น่าจะส่งผลให้โมเมนตัมของทีมกลับมาดีขึ้นอีกครั้งครับ ส่วนทางด้านฝากฝั่งเจ้าถิ่นอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เองที่ในตอนนี้พวกเขาก็น่าจะเสียความมั่นใจไปไม่น้อยหลังจากที่ผลงานในการเจอกับทีมใหญ่สองเกมหลังสุดพวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายปราชัยมาทั้งคู่ ซึ่งถ้าหากว่าจะดูจากกระแสในตอนนี้โอกาสที่ทางฝั่งทีมเยือนจะบุกมาแบ่งแต้มจากถิ่นอิติฮัดในนัดนี้ก็มีโอกาสสูงอยู่เช่นกันครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ อยู่ทัพสาลิกาดงชั่วโมงนี้ทรงดีกว่า ก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัยประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และถ้าหากพี่ๆท่านใดมีความคิดเห็นหรือข้อมูลที่อยากจะแชร์กันเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์หรือแลกเปลี่ยนข้อมูลใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้ว แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปกันนะครับสวัสดีครับ